พอดีสั่งกันแป้งเขามา แป้งเขามาครับเรื่องบอกสาโท นี่ลองขายก่อนเท่าไหร่ก่อน
สิบบาท
สิบบาท
ก้อนสิบบาทครับญี่ปุ่นซื้อเท่าไหร่สันอยู่กรุงเทพ
ขาย
บ่มี เอ้ยได้มาซื้ออยู่ทาบอ
โอ้ครับ แต่ก็ได้ลองได้เห็ดปวกว่าสู้แกงพร้อมได้แกงสู้กินครับ อันนี้ของฝากครับบ้านปลาแดก มักปิ้งปลาแดกครับผม
มากครับ
ครับผม
ชอบมาก
โอ้สุดยอดเลยในลองกินข้าวแลงน้ำกันพอดี
แต่แม่นเราบ่เวิร์เนาะ
ครับ
ที่ได้มาให้ซิม
แมนบ่ได้มาซิม โอเคครับผม
แต่เดี๋ยวหนูไปเฮ็ดมาละ
นี่ครับเมนูส่งท้ายกลับบ้านครับ พี่นุชกับ คุณดาวมีใบเบิง
ดาวมันจะกินแหงแต่บักฮงพี่บอย
ครับ เออแต่ปิ้งป่ายังจะกินปิ้งปลาแดกป่ะครับ
ปิ้งปลาแดกปิ้งธรรมดาซื้อละใส่หอมแดงกระเทียมอ่ะ
ปิ้งปลาแดก อืม นี่โตพี่ตัวใหญ่
นี่ตัว
นี่ครับอันนี้ยายร้องออกมาฝากครับเดี๋ยวยายร้องสิแกงเห็ดปวกให้เบิ่งครับมื้อนี้ บ้านผมเป็นเห็ดปวก
พริกสด ตู้ดีบ่เดียว
มีตู้ครับมีตู้มีฝั่งผี
พี่บอยก็ได้ป่ามาจากไปหาป่ากันมากครับให้พี่บอย
มีตู้พี่
จักสีหนึ่งจักสีย่างครับมาเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งครับผม เบิ่งสาวกรุงเทพฟ้านมาหุ้งก่อน
อืม
โอ้ฝีมือตัวนี้ เป็นแม่ค้าเก่าอยู่บ่ครับนี่ช่างเสริมสวยเลยนี่ช่างตัดผมผมเลยทรงผมใหม่เลยผม
บัวครับ มาเก็บกับเขาว
นี่ครับได้ทรงผมใหม่เลยยางรอเออ
สวยเนาะ ก็อ้วนแต่ว่าตัวมือแต่เก่าขึ้น
<laughs> บอกบอกคุณได้แฟนคลับบ่
กินข้าวแซ่บบ่
<laughs> นี่ครับปากให้ใครเรื่องพี่บอยสิมาย่างนะครับเตาเตาใส่เตาอบ ห้อยเกลืออย่าว่าได้ห้อยชูรสพร้อมบ่พี่นี่
อืมประมาณนั้น
ต้องใส่แล้วเนาะขาดมาได้ ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> เออต้องขอบคุณครับนี่
ใส่มาต่อเร็ว
นี่ครับแฟนคลับเพิ่นมาฝาก อันแนะนำผู้ใดเพียได้ครับ
เฮรันเฮรันเฮรัน
เฮียลั่นนะครับเนาะฝากให้พี่บอยถุงหนึงแล้วก็ผมถุงหนึงครับ อันนี้ถึงถุงหนึงกันละผมไม่ค่อยใส่หลายดอกเพิ่นแน่
เอ้ยกับมาใส่หลายกันแต่จะใส่เยอะ
<laughs> นี่ครับได้ซิมส้มตำพี่บอยแล้วนี่แหละครับป่าไปหาซื้อมาอยู่ทา
ถ้าถ้าแลนรถนี่ครับ แลนคอยมันบ่จูใจตัว
แมน
นี่ครับไข่ๆเลยบอกเลยว่าตัว
โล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 
เจ็ดสิบแปดสิบขึ้นแล้ว
นี้ไข่ไม่พิมพ์เนี่ย มันห่อนครับกับข้าวเหนียวสุดยอด
ไข่เลยมันเน่าเลย
ไข่เดี๋ยวผมเพิ่นเรียกให้ตัวที่ไข่เลยให้เพิ่นมาตัว
แมนเพราะว่านี่เลือกเอาตัวให้ใครนี่เลือกแล้ว
เบิ่งไงร้องแกงเห็ดปวก
ซับแบบนี้ได้ปะคะบักฮุง
แกงเห็ดปวก
พี่บอยแบบนี้ได้ปะคะ บักฮุงแบบนี้ได้ปะ อ่ะแบบนี้ได้ปะ
ตัดพริกก่อน รอคุณครับสูตรในร้องครับใส่น้ำลงไปในหม้อแล้วพอ
ไม่คิดว่าจะได้มานั่งสับมะละกอปักปักปัก
พอเอาเจาะ
ใส่น้ำหลายบ่แซ่บเลย
ปักปัก
ครับเราใส่น้ำไม่หน่อย
ใส่น้ำเพราะโอจูนี่
ครับ
เดี๋ยวน้ำอยู่เห็ดมันกอกแล้ว
โอ้ครับผม สุดยอดครับหนุ่มผู้ไทยมาแกงเห็ดสู่กินครับวันนี้
ทั้งผู้ไทยทั้งผู้ลาวนั่นล่ะ ได้เบิด
<laughs> ได้เบิด
บ่เป็นแต่อังกฤษ
โอเคครับปลาแดกพี่บอยใส่ลงไปครับที่นี่ให้ร้อง
บ่ได้ก็ดีเลยว่ะ
ปลาแดกมันแซ่บเลยใช้ไร
คักเลย
ครับ สองครับพี่ครับผมบางบาง
บางๆ
ตามด้วยชูรส ต้องปรุงน้ำก่อนมาให้ลองแกงเห็ด
ปรุงแล้ว แกงงั้นก็คือกัน
ครับ
ก็ต้องปรุงซะก่อนแล้วเนาะ
อืม น้ำปลาอยู่บ่ พี่บอยก็ใส่น้ำปลาเลย
ใส่ใส่มันครบแต่เนาะ
มา
ใส่เกลือใส่ปลาแดกใส่ปลาร้า
โอเคครับเกลืออันนี้เกลือครับขาดบ่ได้ครับมันจะเพิ่มความนัว
ขาดบ่ได้เพราะว่ามันสิขาดแร่ธาตุ
ครับ แกงเห็ดปวกสุดในร้องครับเก็บไม้ใส่ก่อนจะลองเห็ดปวก
ให้ลูกสาวเก็บมาแต่หน้าอย่างวะลูกสาวล่ะ
อืม มันเกิดอยู่ใส่ครับเห็ดปวก
อยู่น้ำปลาอย่าง
แล้วอ่ะ
ปลายาง
อากาศอากาศมันเอาเอาจังสิมัน
มันออกเลยบ่ครับ
บ้าเหรอ
มันสิออกซะ
ต้องรอให้พี่บอยตาม
บ่เป็นเห็ดพีเบียร์บ่
ไม่งั้นไม่มาถึงพี่บอยเดี๋ยวนี้ไปล้างให้
กันว่าเบื่อใครจะมากินเนาะ
ครับผม
ใครสิว่าย่าน
เดี๋ยวได้ซิมครับคุณนี่ครับเห็ดปวกนี่ลองสุดยอดเลย เอาแบบสดน้ำ
เมื่อวาน
หวานๆเลยลองอู้จุ่มๆก็มีตัวนี้ครับนี่
ไอ้เขาล่างมันซื้อได้ความมันสีนั่น
หมอ
อันนี้
นี่ครับ
พวกเศษอันนี้เทได้ใส่เนี่ย
เหมือน
ไม่ล่าง
เมื่อวานได้ปลาสบายไงเจ้าแบบว่าบ่มักเนาะเขาสิว่า
ล่างปลาอยู่ถามพี่บอย
เพราะว่าย่างมาก
มาสู่กินเนาะ
นี่ครับ
เลยอะไรละเอียดมากเนี่ย
น้ำเดือดแล้วเนี่ยลองก็ใส่เห็ดปวกลงไปครับ
ว้าวดี
นี่ครับเห็ดปวกเก็บไม่ไหมมันสิหวานสดแซ่บผัก
บอยทำละเอียดพี่บอยสี่สิบกว่าแล้วนะ
สุดยอดเลยล่ะครับ
ธรรมะธรรมโมนะ
นี่ต้องใส่น้ำนิดหน่อยแบบนี้ลองครับผม
ชอบไปวัด
บ่คนหน่อยลอง
ไม่ดื่มเหรอคะ
บอกให้มันอันนั้นก่อน
โอเคครับ
พี่บอยไม่ดื่ม
ปลาหมอพิษไส้ไปที่หนึ่งเอาละ
ฮะแต่ก็เข้าพรรษาแต่ว่าฉันออกสองวัน
ครับเห็ดกระเป๋าเก่งพร้อมครับ
ครับ
พี่นุช
กินเรากับเก่งครับ
เป็นยังไงเห็ดกระเป๋าเก่งครับอยู่ได้
พระเอิญว่าเอ้ยมาเฮ็ดกับแก้มครับ
เออมาคิดกับแก้มนะครับเนาะกันเลย
จากกับแก้มก็เลยกลายมาเป็นกับเขา
อืม พี่บอยคือชุดครัวเลยครับมื้อนี้ได้ละใช่แล้ว
พี่บอยพี่บอยอันนี้พี่บอยจะหนึ่งพี่บอยจะเฮ็ดแบบไหนหั่นบ่คือเซาซื่อบ่
หนึ่ง
เออออกคือเศร้าซื้อบ่แม่นบ่
ส่วนผมเลย
สิพาไปออกวัด
นี่ลองอยู่พาเมียไปออกเลขครับ เดี๋ยวเบิ่งไอ้หนุ่มผมยาวก่อนครับโอ้โหวันเสือธนพล
มาพูดลงพ้นกับพาผัวพระ
เสือส่วนน้ำในเด้อ
เออแต่แต่เราคือเสือนะ
เมียพาผัวไปออก
เออ
เราคือเสือนะ
เราออกยาเนาะอันนี้ข่อยสิพาแม่บ้านข่อยไปออกเลขบาด
เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งหนุ่มผู้ไทยก่อนท่านซ้อมออกตัวยิง เมาหรือว่ามีสองแก้ว
บ่เมา
ได้ยิงยังไง
มันสิเมาเนาะ
เออ พี่เบิ่งผู้สาวนะพี่ โอ้ยคุณดาวครับมีไปเบิ่ง
ดาวมีไว้เบิงอันนี้เด็ดออกมาค่ะ
นี่เลย
หมักอยู่เนี่ยหมักสวย
เออแกงเห็ดปวกไงลองสุกขากหลายบ่แซ่บเลยนี่ลอง
จะได้ติดเร็วๆ
เดี๋ยวซีมก่อน
เออง่วง
ต้องแบบหวานๆ
ซีมแล้วก็
ถ้าเอาไปมีปั๊มน้ำมันมาเนี่ยปั๊มน้ำมันปิดจะโมง
ครับ นี่ครับ
นี่บ่
นี่ครับ
มี
จะโมง
ทางออกไปทั้งหมดก็มีไปเติมที่พี่ก็ได้
อืม ปิดถุ่มหนึ่งบ่ร่อนถุ่มสองถุ่มบ่
ฮะ ทุ่มหนึ่งดาวไปเติมกันไหม
ตลอดยี่สิบสี่ ไปเติมนี้
แต่พ่อพ่อครับผมบอกแล้วผมว่าใส่หลายๆที่แหลกใส่หน่อยโพดเลยบ่นัว อะไรพี่บอยนี่
อันนี้ เก็บให้ละ
ผมกอมไหนพวกพี่บอยสิถึงป่าครับ
อยากกินหนึ่งปลาแล้วนี่ล่ะก็ตำบักหุ่งยาก
เออสุดยอดเลยล่ะแซ่บ ดูว่าเต็มทัพพี่ได้รอบนี้ครับผม
แล้วแต่ไผ่จิว่าเด้อนี่เบิ่งคลิปเห็นใส่ผงชูรสกันแล้วแต่นี่มัก
นี่ล่ะโซ่เต็มที่เลย
แล้วแต่มักไผ่มักมัน
โอ้เล่นเก่งไหมเนี่ยมือนี่เสียไม่พร้อมเนี่ย
ใช้ แมงลัก
ไงเราเอาหนาวกันไหมล่ะบางคนรอเขา
เออ ไปรอดิ
นั่นแหละ
รอละรอทำนี่
เราสุขุมในคลิปแล้วก็สุขุม
นี่ครับนี่ลองปิดท้ายแล้ว
แต่สุขุมไปผมแบบ
เจ้าฮอดในอมรสบ่บ่รู้รสชาติเลยนะ
<laughs> อมฮ้อนดู
แม่เออแม่นี่ดีนแล้ว
เอานัวๆไว้เห็นละ
หาส้มตำเนาะ
เข้มบ่ล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้สุดท้ายโดยผักอีตูครับ
มีอยู่มั้งปั๊มน้ำมัน
ประมาณสามยอดปิดแก๊ส
ทำไมจะไม่มีรูดบัตร พี่บอยปั๊มน้ำมันมีรูดบัตรป่ะ
เอาครับที่ สุดยอด
ของไอ้พีทีรูดได้อยู่
เสร็จเรียบร้อยครับผม
พีทีรูดได้ จี ยี่สิบมีพีทีก็ต้องมี
แกงเห็ดปวกสูตรเนี่ยร้องครับผม
อีสิบ
สูตรผู้ไทยบ่เนี่ยร้องเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวไปเติมน้ำมัน
ผู้ไทยผู้ลาวเนี่ย
สูตรผู้ไทยนี่แหละ
ผู้ไทยนะครับเนาะ
ฉันทำไม่เป็น
โอเคครับผม
ซิม
นัวอันนี้เสร็จแล้ว
โอเคครับเอาเบิ้งหนึ่งปลาสูตรพี่บอยครับ
เบิ่งเฮ็ดหยังหนึ่งใส่หยังหนึ่งใส่ปลาแดกอยู่บ่
ไหวหนึ่งครับเนี่ยหนึ่งแต่ผงชูรสได้หลาย
หนึ่งใส่ปลาแดกตัวนี้แซ่บเนาะ
ตอนนี้พี่บอยกำลังเลี้ยงคาครับ
วางไว้ซื้อไว้เบิ่ง
เลี้ยงแล้วนั่นคันว่างเขาถิ่มลงปุ่มเดียวเดียวรวด
ขา
อันหนึ่งของ
เตาแก๊สซื่อเตาแก๊สบ่ว่างเนาะ
ปลาร้าของมัน
ว่างแล้วว่างแล้วแกงเฮ็ดแล้วแล้ว
แล้วสุกแล้วสุกแล้วเห็ดภาษาของมันมีเลือดเนาะมันสิแกงโดนเนี่ย
อันนี้คือหัวคาครับมันเมื่อกี้นี่ลำมัน
ผู้ใดว่า ใส่ไว้ลำหนึ่งมันอยู่ใส่
บอกลำมันคา
อืมก็ว่างซั่นน่ะแม่เนาะผู้ใดสิเอาลำมันมาใส่
นี่ครับปลาปลายังพี่บอยให้เลย ปลาอีชิว
มักแม่ มักแม่นบ่
ปลาอยู่บ้านห้องปลาขาว
งามเลย
ปลาขาว
อืม
เนาะบ้านหนูก็ห้องปลาขาวหนองคาย
จังว่า
ปลาอี
น่ะ
ลอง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 
กำเหมือนจะผมนี่ปลาอีกำเนี่ยน่ะนะ
เอารสดีบ่
บอกว่ารั่วอะไรใส่ผงชูรสก็พอแล้ว
ใส่รสดีบ่
เอาเลยพี่เอาตามสเต็ปพี่เลย
เอาตามสูตร เออ
เออตามสเต็ปเลย
พี่ไม่ต้องเกรงใจนางเบิง
บอกบอก
เออ
พี่เฮ็ดไปเลย
บอกเลย
อืม
เฮ็ดอายเด้แล้ว
เอาแบบ เออ
งาน
อยากอายอย่างพี่ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ
ไม่ต้องอายพี่
ทำทำทำอาหารน่ะ
หนูจะได้ไปเล่นแบบ
ไม่ต้องทำหลายคนทำคนเดียวพูดตรงๆ
เห็นว่า
ใช่
สิเลี้ยงคาก่อนเนี่ยสังเกต
อืม อยู่อยู่กับ
เพราะว่า
เบิ่ง
อยู่กับกุ๊ก
มันอยู่กับฝีมือพี่เพราะว่าหนูแค่เตรียมเครื่องอะไรซื้อพี่
เออ
แม่นครับรสดี
เอาเลย
ใส่ใส่ลูกหยอดลูกอ่อนแล้วมันบ่
เออ
แม่น
ใส่ลูกหวานแล้ว
ธรรมดาหาว่าเนาะ
เอ้ากะขาล้มนี่แหละเนาะ
แต่ว่าหนึ่ง
หมายความว่าบ่ได้ใส่หยังได้
แต่ว่า
เบิ้ง
ล่ะ
บอแต่ว่าหนึ่งป่ามันต้องออกเค็มจังหน่อยเนาะ
เบิ้งเบิ้งผงชูรสครับอาทิตย์นี้ เออมาแล้วครับอาทิตย์นี้
ค่อยแซ่บป่ะพี่บอย พี่บอยคะ
ชูรสมาเป็นคู่
อะไร
ถ้าหนึ่งป่าเนี่ยต้องออกเค็มจังหน่อยป่ะค่อยแซ่บ
ถัง
แม่น
เดี๋ยวให้เบิ้งครับชูรสก็รสดีนี่
เพราะว่ามันบนัวเนาะถ้ามันจืด
ตามสูตรที่แสดงก็บอก
อืม จังหวะ ลืมเบิดอรรถเด้
เอา แต่แค่นั้นละน้ำปลาเกลือลงไปก็แล้วคุณตัว
เป็น
ใช้แต่รสดีแล้วมันชูรสแค่นี้เหรอ
ใส่ใส่เกลือบ่หรือใส่น้ำปลาบ่
ใส่เกลือใส่น้ำปลาพร้อมแล้วเนาะ
เอาเลยพี่ หนูสิเป็นรักเบิกสูตรพี่
ตามถนัดเลย
แมน
บ่ผมเฮ็ดบ่เป็นตัวนี้
จริงๆย่าอยากได้ป่านี่กลับนะ
แมนอยากได้นะ
อืมเพราะว่าว่าดีเลยแค่แบบหมักหมักหมักไผ่ป่าหนึ่งที่แบบกินตุตูนะ
คือบ่บอกผมผมสิพาไปเอาหลายแต่จัง
เอาบ่หนูหมักป่าที่ว่าหมักไว้ให้มันเน่าๆอ่ะแล้วค่อยไปหนึ่งอ่ะหนูหมักแบบนั้น
โอ้ยแบบนี้เลย
มันนัว
แมนตูกินตุตูนะจะแซ่บ
เขาเอิ้นเอียบเขาเอิ้นเอียบนี่ล่ะเฮ็ดแบบนี้ล่ะกันตำกระเทียมลงพี่ลืมตำกระเทียม
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตำแจวตำแจวสมที่จันทนูตำอ่ะหนูมากหมัก
เอาลืมตัวละเนาะโอ้ยดีว่า ยัง
เมื่อวานธนูตำกับต้มต้มกบหนูแบบอ๋อ
พี่บอยบ่อยู่ คืนนี้โทรหาเวลาพร้อมได้มึงขึ้นไปไสมา
หนูนางสดต้มกบบักไร
เดี๋ยวสัมผัสครอบครัวผมก่อน
ฮะ คืนนี่บ่
ครับจีบสาวบ้านไหน
เมื่อคืนนี่เนี่ย
คืนไปวัด
มึงขึ้นนี่ นี
มาแลง่ก็สิไปวัดที่ฉันจะบ่ได้ไปรีพาเลย
เอิ้น นี่ครับกระเทียมพี่บอยเราไปยังหรอกครับเพื่อนผิด
ไม่ใช่ด้วย
นั่งทำสมาธิอยู่บ้านแล้วก็นอนแต่ละมื้อ
ให้ไปใส่
ครับต้องตำกระเทียมเลยครับหนึ่งปลาทั้งที่แซ่บธรรมดาเขาใส่ฮอตข้าวเหนียวคนเดียว
เอาเบื่อ
ผมแม่นข้าวเหนียวหนึ่งซุปแล้วเศร้าๆน้ำใส่
จะบอกว่ามีเถี่ยวหนึ่งไอเห็ดตามตัว
แซ่บบ่
หนึ่งไก่ที่ว่าใส่ใส่ใส่ข้าวเหนียวน่ะ
อันใช้เขาแบบว่า เฮาเฮาเฮามัก
ครับ
พี่เอามาถามเอ้านู่นเป็นอย่างโตขึ้นหนูเห็นนั่น
เฮามักว่าเฮามักไว้โดนกับบ่
หนูเห็น Luk Esan เห็ดพี่หนูเลยอยากเห็ด
อันนี้เฮามัก
ครับ
บ่จำเป็นที่ใช้ดอกเพราะว่าเฮามักแล้วเฮาก็นึ่งแล้วไหม
งานอยู่กินเลยอะไรครับ
หนูเห็น Luk Esan พี่หนูเลยอยากเห็ดพี่อยากถามเอ้าบอกลูกพี่หนูเห็นไปเห็ดเป็นแต่แซ่บหนูก็เลยเห็ดซื่อๆหนึ่งไก่ เยอะเกินพอละครับ
ครับ นี่ครับต้องเอามือขยำแบบนี้ครับมันจะเขาน้ำเขาเนื้อ
โหดาว ดูเรือดิเป็นตัวเป็นตัวเลยอ่ะชอบมากเลยกับเฮียเนี่ย
นี่ล่ะจะได้ซิมปิ้งปลาแดกพี่บอยแล้วสัน
อืม
จัดให้น้องเขาจักตัวแล้วพี่
ฮะ
อืม
พี่บอยอายุเท่าไรแล้วครับผม
บ่เอาเอาเมื่อปิ้งกินเองอยู่งานหมด
บอก
อันนี้มันเปลืองไฟ
พี่บอยอายุเท่าไรแล้วอายุ
ฮะ
ยี่สิบบ่
จริงๆถ้ามีเตาอบจังซี่บ่ต้องอัน
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
นั้นก็ได้
มันไม่อร่อย
เอาเอาเตาอบไม่อร่อยเหรอ
ใช่ถ้าเราแบบ
แล้วห่อฟอยล์แล้วปิ้งเตาแก๊สได้ไหม
อาจจะได้อาจจะได้ประมาณนั้น
เออห่อฟอยล์แล้วปิ้งเตาแก๊สเหมือนที่หนูทำ
แต่ถ้าปิ้งแบบสดนี่มันแห้งมัน
ครับพี่บอยเลี้ยงป่าอย่างงามเลย
เคยทำไหมที่ฉันบอกให้นึ่งข้าวเหนียวเธอทำไม่เป็นอ่ะเงือดไหล
ยอด ตะไคร้ใบมะกรูดครับแล้วก็มีตำพริกครับด้วย
ขอตัวจะข้าวด้วยนุ่ง
ครับผม
เมื่ออาบน้ำก่อนเพราะว่าเหตุงานมัน
โอ้พอดีครับพอดีหนึ่งปลาซุก
เออเดี๋ยวจะเอา
อย่าลืมเอาอย่าลืมเอาสาโทมาซิมด้วยอย่าลองเด้อ
เดี๋ยวจะเอาแป้งข้าวหมาก มาฝากเพิ่น
โอ้มาฝากอีกแล้วที่นี่
โอ้
เอาไปกิน
กินไหน
บ้านมันบ่ทันเปลี่ยนเด้
เออ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ก็จะเอาเอาไปมักไปน้ำทางเลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ เป็นสาวกรุงเทพ
เดี๋ยวบอกลูกชายก่อน
คนอุดรครับบ้านเกิดที่ไสของอุดรมาครับ
เดี๋ยวสิมาไหม
อ่าแม่อุดรพ่อหนองคาย
อืมลูกครึ่งด้วยนี่
ลูกเคิงลูกเคิงลูกเคิง ลูกเคิงเด้อ
บอกภาษาหนองคายให้ฟังหนะครับ
หนองคายกับว่าจังซี่เหรอครับ
บอกโอ้ครับ
ครับ
<laughs> ดีครับผม
ถ้าจะเมาเนี่ยบอกเลยว่าบ่เออบ่สอดแจ้งบ่สอดแจ้ง
นี่ครับพี่บอย พี่บอยมีของฝากครับให้ แฟนคลับเพิ่นมาเยี่ยม
เขายังไงวะ
อยู่อยู่ซอยล่ามอะไรก่อน
รามร้อยสี่สิบเจ็ดทับสอง
โอเคครับผมอยู่เป็นแบบใด
คอนโดอัศการเพชร
คอนโด
ครับ
งานประจำเลยครับ
อ่างานประจำเปิดร้านให้ผมครับ
โอ้ตัดผมครับ
งานอดิเรกกินเหล้าครับ
นี่แหละครับทรงผมใหม่ผมได้ตัดเมื่อกี้นี่พี่เพิ่นตัดให้ ตัดผมมีตัดกรรไกรอันเดียวตัดได้เสย ไอพี่บอยนี่ปากประแดกก็พี่บอยบ่ได้เฮ็ดแก้วบองไว้ซุมื้อนี้เซาเฮ็ดหรอบ่พี่
บ่
เฮ็ดอยู่เรื่อย
บ่มีเวลา
ผู้สาวสั่งยังได้แม่นบ่ผู้ชายนี่บ่ให้
เขาเจ้าสั่งอยู่บ่ได้เฮ็ดสองสามเช้าอยู่ไม่
บ่ อืม
บ่มีเวลาช่วงนี้อัตคัด
อาจจะขาดจักหน่อยครับช่วงนี้ แต่เอาสมมุติว่าบ่จากหูเด้คุยกับไผก็บ่ฮู้เด้ตอนนี้
ฟังเพลง
แม่นแล้วฟังเพลงว่าซั่นรับรองบ่ออกจากหูดอก
แต่ว่าเบิ่งแล้วบ่ถอยนะ
อืมบ่เฒ่าครับยังหนุ่มตลอด นี่ครับรอเบิ่งนี่ครับ
บ่เฒ่าเลยหน้าเหี่ยว
พอดีบ่ได้ไปหายายตึงก็เลยบ่ได้กินหมกสมอง
อืมอยากกินหมกสมอง
อีรถว่าจะกินหมกสมองครับแล้วก็อยากได้ปลาแดกยายตึงพร้อม
แมน แมน
ปลาแดกพี่บอยแทนเลย
ย่างกายเด็กน้อยมันเด็กน้อยเว้าผู้ใหญ่ไปเลย
แต่ได้ของพี่บอยเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากแล้วโอ้เป็นตัวใหญ่ๆพร้อมเลยจะบอกว่าห่อใส่ฟอยล์แล้วปิ้งใส่เตาแก๊สอ่ะ
โอ้ยแซ่บแล้วครับนี่ ครับ สุดยอด
เอาอีบ่หัวตัวใหญ่นี่
เอาให้ขอพูดเองครับผม
โอ้ห่อ โอ้พี่บอยขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับผม
ปลาแดกสองกระปุกหนู
เป็นไหนครับ
มากหลายพี่อู้พี่ถึกใจว่าหลีด้วย
นี่ปุ๊กนี่ปุ๊กนี่พี่บอยตักให้อันนี้ปุ๊กนี่ปลาแดกไว้แต่ปิ้งพี่บอยให้เบิร์ดปุ๊กเลยครับ
ถึกใจมาก พี่ถึกใจอีหลี เบาหลีเด้อคือเป็นคนที่ว่ามากินปลาแดก
แต่อันนั้นนี่ยังไง
อันนี้ขยะครับ
บอแมนคุณคุณ
อันนี้
นี่แหละครับเดี๋ยวมาเพิ่ม
นี่เด้อีกอันนึง
ซิมปะบอนยาดองไหมโทยาดองไหม
บรู้อ่ะ
ดูรูลุมไหมนั่น
แม่นทำอ่ะ
อืมแต่คนกินลมมาดูดู
บ่มีเงินซื้อเหล้า ยังบ่ทันได้หมักอยู่บ่มีเงินซื้อเหล้ามา
มันต้องใส่หลอขาไปมาพี่
แมน
ครับผม
อยู่แมคโครแค่พันสี่
นี่ครับพี่บอยมักป่าฝากความครับสุดยอดมากเลย เก็บปาก
สุดยอดเลยอ่ะพี่บอยมาแบบ
ถามว่าเอียบถามว่าเอียบมันสีเน่าครับต้องเอียบไปแล้วก็นึ่งเลย
ประทับใจมากเลยพี่
อ่า สุดยอดอี
บ่ปากบ่บ่เฮ็ดอย่างเดียว
อืม
แม่นเบิดเท่านั้น
นี่ร้องได้สาโทที่ยังบ่เปลี่ยนมาฝากครับเพราะว่ามาเฮ็ด
แป้งเข้ามา
อืม
เต่าโทผู้เดียว
เขาหมากต้องอีกสองมือ
เป็นยังไงรสชาติ อีกสองวันก็กินได้แล้ว
อืมต้องรออีก
ค่ะแซ่บค่ะ
อันนี้
โอ้ในร้องเดี๋ยวมันของมา
เอาปลาร้ามาฝาก
นั่นในปลาแดกยายร้องพร้อม
โอ้ ขอบคุณค่ะ
แห่งตู่งามเนี่ยปลาแดกผู้ไทยเด้ครับนั่น
ที่ที่มึงเนาะ
ว่า
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งนะโชว์นะ
แต่หมอลำเขาล่ำนะ ปลาร้าเขาไม่ที่เขาก็ไม่ซื้อนะ
บ่แพ้ปลาแดกพี่บอยคือกันครับปลาแดกยายร้องอืมปลาแดกยายร้องก็แซ่บอืม
ว่า เดี๋ยวเด้อ เอาบอกพริกเนี่ย
สุดยอดดีนี่ตู่โคตรๆเลย
ไม่ได้ดัดจริตเด้อ
เอาเอามามันปลาร้าเนาะ
เป็นคนจังซี่อีหลี
อืมครับจัดไป
เดี๋ยวเด้อ
พริกดิบๆ
แท็กซี่แหละขนุ่งก็ได้
<laughs> ผมกินเบิร์โต
ฉีกกันเลยเบิดตูเลยแล้ว
โอ้ยผมกินเบิร์โต
ตัวใหญ่เพื่อนยำมาแหลก
รู้เนาะ
เออ อื้อหือพริกสดๆ
อืมแห้ง
แซ่บปลาแดกมันแซ่บห่วย
อันเอาเอาเอาแป้งเอาแป้งข้าวหมากใส่ดิ
โอ้ย จักหน่อยนะ
ใส่ใส่
ข้าวเหนียวจักหน่อย ว่าต้องปิ้งว่าสั่น
ใส่ปลาร้าก็ได้
อืมข้าวค่ะ
ถ้ามัน
ครับสุดยอดปลาแดกไม่ใช่ร้องกันเลยนี่ครับ
มันเป็นมาร์กมาได้เป็นปีกว่าแล้ว
อืม
แต่
เด้อ
แซ่บมากครับ
ของพี่บอยนี่แพงคัก <laughs> สองปุ๊กเลยของพี่บอย
แม่แม่ ขอบคุณหลายๆค่ะตาลอง
ครับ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 
โอ้โหสุดยอดมากนี่ร้อง อย่างเฮ็ดเขาบ่องค์หรือบ่ปานนี้บ่คายเครื่องหรือบ่
ครับ
วันที่เป็นย่างสุกแล้ว
เอาจังอุ่นจักหน่อยเนาะยามกิน
ผม
แก้วเราอยู่ใส่แก้วเราอยู่ใส่
อย่าลองเรากินแต่เราโทษหรอก
มา
บ่หยอกก็พี่
อันนี้เดี๋ยวหนูทิ้ง
พักสุกมันก็
ดีครับ
ไว้แล้ว
สุกเลยล่ะ
อืมเปิดฝาหม้อออกพี่บอยใส่ผักครับที่นี่ผักปลัง มันจะใส่ออมหอยครับผักอันนี้แต่ว่ามันอัวใหญ่อยากเลย
คนไทยคิดได้ก็ถือว่าเก่งนะ เนาะเก่ง เออคิดได้
เฮ็ดประจำเพิ่น
กินลายจนอ้วนนะ
ว้ายข้อไปซิมแล้วเนี่ยอ้วนน่ะด่างแงวแล้วนี่ไง
กินลายจนอ้วน
นี่ครับอันนี้แกงเห็ดปวกยายร้องครับผม
ผสมดุลแล้วบาน อ้วนอ้วนทั้งเทิงนะทั้งใต้รีบแล้วนี่
ไหนฮะเราออกอยู่สมมติทองอยู่หู
โอ้มันหลุดอยู่
โอ้ใส่อีกซ้ำมาดิ <laughs> ผมมีออกแนวได้ท่วงกันอ้วนอยู่นี่
เหมือนประแดกถึงเสือ
ฮะ
โอ้อาบน้ำมายังรอเลยบ่าวไทยผมโอ้สนาฬิกาว่อมครับ
ว้ายใส่ตัวเนาะ
คุณนายอยู่เมืองนอกเห็นซะเนาะนี่
เมืองนอกนะเราอยู่กรุงเทพนี่เรา
บอก เรากลับมานวดง่ายบ่ครับมีแฟนถามถามมาได้ในหลวงเปิดร้านนวดบอกว่าซั่น
เออ
พูดอะ
ก็เลยเปิดร้านนวด
สีสีมาเร็วอยู่
อืม
ประมาณเราว่า เราอีกจักเดือนสองเดือนก่อนมันได้ไปแล้ว
เอา เรานวดเก่งไว้หรอฝีมือบ่
ไม่ก็ถามลูกค้าบ่ต้องมาถามข่อยดอก
ลูกค้าเรามาทางไหนแหน่ไกลบ่
ลูกค้าสามหมอหลาย
อืม
แถวนี่มาเบิดแล้วแต่
ครับ
ค้าหนองกรุงใหญ่ โคกกลางหนองไผ่
เออ เขามาแล้วเขามาอีกว่ารอบสองบ่
มาอยู่
เออแสดงว่าผ่านถ้ามาแล้วรอบเดียวนี่ปั๊บแสดงว่าบ่ผ่าน <laughs> โอเคครับเบิ่งส้มตำพี่บอยครับต้อนรับ คุณนุชกับคุณดาวครับ
เวลาเห็นตู้กินมาไหน
นี่เลย
มันสิโซ่ฝีมือประจำ
เออ
ประจำ
ตำพริกก่อนครับขั้นแรก ฝีมือเสียนมะละกอจากกัน สาวกรุงเทพซอยรามคำแหง ร้อยเศร้า
ร้อยสี่สิบเจ็ด
โอ้ร้อยสี่สิบเจ็ดครับว่าผิด
เพิ่นอยู่รามคำแหงบ่
ครับ
ค่ะ
แต่ก่อนผมก็ไปเรียนอยู่หันละ แต่สมัยเป็นเบา ครับเบิ่งผงชูรส
แถวท็อปไลน์ไดมอนด์ผลว่ารามคำแหงเหรอ
ไว้
แม่นบ่หนู
ว่าบักกอกเน่าสิวะ
มะนาวมันออกมาจากซองฟิตครับ ปาดเบิดแล้วแค่เทศมันปาดเบิดแล้ว นี่ครับสูตรพี่บอยบักนาวสิบ่บีบครับ ปาดลงไปเลย
มีสด
อืม เดี๋ยวเทศหั่นไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพี่ดูเบิ่งผงชูรสเร็วๆเร็วๆห่วย
อีหวะ
อืม อืม
ไม่อยากดอกคนที่ก็บอยอยู่
เว้ย สุดยอดนะครับ
เอาตันเขาซื้อมาฝากแล้วดอก
เออ นี่ต้องขอ
เฮียนี่บอกว่าซื้อของชูรสไปฝาก
เฮียยังเกาะเฮียยังเกาะต้องขอบคุณ
เฮียรันเฮียรัน
เฮียรันครับผงชูรสฮอใหญ่มาฝากพี่บอยด้วยครับเด้อ ขอบคุณเฮียรัน
สูตรตำมะละกอแซ่บบ่หนู สูตรเขาโฆษณาในโทรทัศน์
บอยพี่บอยแล้วก็ มีการเกิดเตือนในบางอย่างวางแผนแล้ว
เดี๋ยว รู้ว่าเขาคุยกับอะไร จะบอกว่า
คุยหยัง
ปาดหูหน่อยยังปาดหูยัง
ธนูเนี่ย กับบอยเนี่ย
หูหน่อยเนาะ
ถ้าอายิโนโมโตะเขาให้เป็นพรีเซนเตอร์คงดีนะ
โอ้ยไม่กล้าเห็นรุ่นนี้ครับมวยหาหลวดว่ามีหรอก
กินได้เมื่อไหร่
ครับ หมอความหมายการใส่นี่นี่ครับปลาแดกแซ่บพี่บอยครับต้องฟ้าแดงครับ เพิ่นสิปรุงลงตัวแล้วอันนี้คือเพิ่นเออครับแปลง
ว่า
บอกเอาไปตัวทีตัวเดียนอยู่
ดีแล้ว ที่เพิ่นเอาให้นั่นก็แซ่บคือกันล่ะแต่ว่าเราปรุงแบบนี้
โอ้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับเพราะว่าซื้อกลิ่นมันไม่ได้แซ่บแบบนี้นะ
ครับ งานมันแซ่บอยู่แล้ว
การที่บอกว่าหมกละเปื่อยน่ะ
ผมสิใส่อันนั้นตัวขึ้นมาผมสิใส่เจ้าบอง
อืม
อ๋อ
ตอนมันน่ะ
นี่ปลาแดกแซ่บเพิ่นใส่แกงใส่ส้มตำ
มันบ่มีเวลาอยู่นำเนาะมันมีเวลาสิพาไปซื้ออยู่หม้องแซ่บๆ
หนึ่งตัว นี่ล่ะสิพาฉีกปลาแดกให้เบิ่งที่นี่ครับ
เอาตอนน้อยๆใช่ไหมพี่บอยหนูจะได้แสดงกินเป็น Luk Esan
หมอฉีกเลยครับฉีกเลยตัวใหญ่นะ
กินเป็นโตก็ได้
เอาเสียเคยเอานั่นใส่บ่ปลาร้า
เอาอะไรเอ่ย
บักหนัดบ่
สาโทบ่
แป้งข้าวหมากนี่แหละ
เอาใส่ได้เหรอ
อืมได้นะครับแห้งนัว
โอ้ย
มัก
นี่
สุด
ที่แรก
ดีป่ะ
ยอดเลย
ของลอง
นี่แหละ
มักตอนแรกเอาขึ้น
ตากตากเอาใส่
เอาใส่ตอนไหนคะ
มันสิใช้ตอนไหนก็ได้เขามัน
อืม
บ้า
มันเปลี่ยนแล้วเขาก็ใส่ไปเลย
โอ้โหปลาแดกสามตัวครับผม
เห็น เห็นแต่แดนเฮ็ดแซ่บอีหลี
มันนวลนะ
แซ่บไปดีเด้
เอาแป้งข้าวหมากใส่ปลาแดก
ครับ
นี่
เนี่ย
เนี่ยมาเดี๋ยวจะเฮ็ด
นี่นี่นี่ตาที่เอาตามาฝากนี่ก็เอาใส่คือกันเอาใส่เลยนะใส่ก้อนหนึงเลยนั่น
ใส่อันนี้ป่ะคะ หมอใส่เลยได้ปะ
บดบดบดใส่เลยก็ได้
เอาแป้งข้าวหมากที่หนูซื้อนะ
ที่เป็นก้อนนั่นบดบดบดใส่เลย
อ๋อ
ใส่น้ำไหนก็ได้
มันจะหวานใช่ไหม
มัน
โอ้ยไล่
มันจะนัว
เป็นยังไงแต่ของตามาฝากอร่อยไหม
ถ้าบ้านเราเอิ้นว่าเอาตีนตำก็แซ่บแนวตำ
อร่อย เออ
ผู้เขาเจ้าเฮ็ดเก่งอีหลี
แมนครับ
โอ้ยบัดนี้ก็สิมีแต่น้องๆมาให้ตำบักหุ่งกินกันเนาะ
มันจะทำแซ่บ
<laughs>
ถ้าใส่หลายบ่ได้สิเมาสิหยังดอก
บอกยังเด้า
มันมัน มันก็บ่เมาดอกแต่ว่ามัน
อืม
แล้วครับผมซิมแล้วประเทศนี้
รสชาติมันสิอร่อยอีหลีเด้อ
มาแล้วครับประเทศนี้
ใส่ปลาร้าน่ะ
ขอชิมเลยได้พี่บอย
มามาซิมข้าวโขกมันยังแซ่บครับผม
เป็นยังไง ขอที่ไม่เหลือเอาเก็บปลาไปให้เรา
จากตรงตัว ตรงตัวที่ที่
ช้อนครับ
มือเด้อ
ครับมือเลยมันยังแซ่บ
นะ
สั่งเสริมสวยกรุงเทพครับ
เออของแซ่บเลย
แซ่บบ่
แซ่บพี่แซ่บมากครับ
อืม
แซ่บมากพี่ลงโต
คำลงใส่ผงชูรสอีกเด่น
พี่ลงโตพี่
เค็มบ่จางบ่
พอดีเหรอพี่
โตแล้ว
ซิมที่แรกยังขึ้นหน้าขึ้นหลังอยู่นี่ซิมกับผมนี่แซ่บรส
อืมไม่ได้คืนอีหลี
ว่าหยอก
นี่นี่เห็นมากินได้อีกเห็นมา
ครับ
แซ่บ เพราะว่าอย่าให้ด่างมากินนั่นแหละ
เข้มครับ
แต่จริงๆถ้าใส่บางน้านิดนึงโอเคเนาะ
อืม
เอาปะ
ว่าเอาใส่อีกด้วยนี่ครับเพิ่มมาเลย
น้าใส่นิดนึง
นะ
ขอเม็ดนะครับ
เอาครับ แต่มันแสบอยู่แต่ว่าเราต้องเอาเปรี้ยวๆ
แม่แม่ต้องเปรี้ยวนิดนึง
บีบ
เพราะว่าบางครั้งถ้ามันเค็ม
พี่บอยผมบีบเลย เออนี่แหละน้องอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามใจเลยนี่
ยังไม่
แซ่บแล้วนะพี่บอยแต่ว่าอยากเปรี้ยวอีกนิดนึงค่ะ
ได้ได้ผมชอบเปรี้ยวๆนะครับ
ใช่
ครับจัดจ้านมาที่
เฮ้ย
ใส่บักนาวหลายอย่าง
สาวเสริมสวยมาตำบักหุ่งมาเนี่ย เฮ้ยขาดหรอก
แต่ก่อนพี่บอยมีแฟนที่ร้านทางเสริมสวยบัดที่นี่ผมมาตัดผมน้ำกินตำหุ้งแล้วไม่ไหมแสบน้ำหนาอยู่เนาะ
เอาบ่ เอาบ่
ล่างนี่ว่าหลอกแสบ
พี่บอยเด่น
อืม
เกียร์บอกมาให้ซิมก่อนครับแสบบอกเลยหนึ่ง
ครับ
แต่พอแสบผมโซ่ลงอีก
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
บอกโอเคครับ
ความหลังเนาะ
อืม
แซ่บเลย
พี่บอยที่ปรุงมันเกียร์บองสู้กินครับ
แต่ก็
โดน
ต้องปรุงอีกบ่
ผักซีมาต่ำเลยพี่
โดน
สามสี่ปีขึ้นหลังก็กินผ้าแรงม่วงประจำ
พี่บอยจานมากหนูสิใส่อันนี้
เสร็จเรียบร้อยครับสุดยอดเมนูส้มตำ
คุณนี้ต้องเคาะลำนี้
ปลาแดกสามตัวครับสุดยอด นี่ครับอุ้ยตับหงพี่บอยสุดยอดแต่ก็มี ปลาย่างครับอบเกลือปลาสดๆหวานๆครับ ไข่ป่ะพี่ไข่ไข่ไข่ครับผม มาดูชิมกันครับ ต้มน้ำใหม่ครับ สุดยอด เมนูที่มักเลยแหละครับผม ต้มน้ำใหม่กับส้มตำ แกงเห็ดฟองครับที่นี่
สองถ้วยหรือสามถ้วย
ครับ สุดยอด นี่ครับหนึ่งปลากระเส้นเรียบร้อย ผักอันนี้หวานหวานๆครับไม่ต้องห่วง
พักอย่างเนาะ
ผักปังครับผม
พักปัง
สุดยอดครับ อืมปลาเนี่ยครับปลาธรรมชาติปลาเขื่อนลำปาวครับ ซื้อมาสดๆอืม
เมืองน้ำดำเมืองน้ำด
นี่ครับบรรยากาศตอนกินครับผม
มารุ่นมารุ่น มารุ่นต้องนัดมาอีกที่หนึ่ง
สุดยอดเลย
บ่อยแซ่บอ่ะ ต้องตำบักหุ่งแซ่บอ่ะ
แก้วหวัง
นี่ครับ
แก้วหวังเนี่ย
แต่ว่ากินหนึ่งป่าแล้วจำตำบักหุ่ง
เดี๋ยวสัมผัสก่อนแซ่บบ่ครับแซ่บทุกอย่างบ่
ผมผมบอกเลยเก
แซ่บมากครับ
มามามา
โอเคครับ
ถ้าถ้าแก้วหวังนี่
อร่อยอร่อยขนาดเลย
หุงข้าวเจ้า
ดูสาวกรุงเทพ
อืมนะ
ลวกผัก
กินตำบักหุ่งครับ
ใส่กัน
แซ่บ
เพราะผมชอบ
จำน้ำ
แซ่บ
ผมกินผมสิกิน
อื
โอ้จำน้
หุงข้าวเจ้า
ม
ำ
แดงสับขึ้นมา
โอเคครับผม
แซ่บอีหลี
มันขึ้นว่าจะออกมาออกมา
อ่ะแกง
นี่ครับปลาหนึ่งปลาย่างครับ
ว่าได้
บอกว่า
ผม
เงี้ยไว้ของเลย
แกงเห็ดในร้องครับ นี่ครับ
ว่าจะปลาอยู่
ทีมนะ
ปลาก็กินไหม
ชิมอะไรครับผมเดี๋ยวเอาทีละทายอาหารนั่นซื้อโอเคครับ
กลับมาอยู่สองเหรียญ แกง บ่รู้เรื่องเลย
พี่บอยมีแกงน้ำใหม่พร้อม ครับ
ถึงเด็ก
แกงเฮ็ดตาร้องกับแซ่บ
ครับ
ถึงเด็กยังบินเด็กไม่ออกไปเซเว่นหนึ่ง
แซ่บมาก
เอามันมันคักใช่ปะ
นี่ดีมีคนซิมแทนอยู่ครับมือนี้จัดไปครับ
ครับครับ ครับครับ
จับจับไป
จับครับแกงเห็ดแกงเห็ดปวก
แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดก่อนโอ้ย
ข้าวเหนียวสามปั้นแล้วครับ
เออสุดยอดครับที่แรกว่าบ่กินข้าวเหนียวเด้
โอเคเมื่อกี้
กินน้ำง่วงเนี่ย
วันนี้ออกก่อนเลยครับ
ไม่ต้องแม่นะเมื่อไหร่ไม่ต้องกลับ
โอเคครับผม เราต้องให้นวัดดูแลครับมือนี้นวัดซิมให้
ก็ถือกินกันปะโท
นี่อย่างเห็ดปวกครับ
ก็ถือกินกับโทบ่
บ้านวานบัด
ฮ้อน
อืม
ใหม่ๆเนาะผมว่า
เห็นไหมอร่อย
สีแดงให้เบิ้งนะครับสีแดงผมเบิ้งไหม
อืมแล้ว
ดาวสิไปแดกด้วย ดาวสิไปแดก
เออวัดสีไข่ก็ได้เดี๋ยวนะวัดสีไข่ก็ได้ครับ
อ่า
เออ
นี่ตัวไข่
โอ้ยแดงๆเลย
โอ้ยหนูให้พี่บอยพี่
อืมผมกินบ่ได้ไข่มันน่ะ
เอา
เอาบ่
เอา
เป็นอย่างพี่
แดงๆเลย
สี่ให้สี่สี่ให้เจ๊
ผมกินบ่ได้มันสิเบิด
สุดยอดนะวัดสีไข่เลย
อ่า เอาสี่สี่ไปได้
สดเอาประเทศนี้
อืม ขอบคุณค่ะ
ต้องสี่ไว้
ปลาแดกด้วยต้องห่วงตามด้วยน้ำไม้ต้ม
เดี๋ยวต้องข้าวเหนียวต้องข้าวเหนียวน้ำน้ำอันปะแบบนี้ปะ ข้าวเหนียวน้ำ
สุดยอดครับผม
เอาเดี๋ยวก่อน
ลายเฮียน้ำลายเฮียครับผม
แบบนี้ปะ
อืม
แบบนี้ปะ
อืม อืม
อืม
การจุ่มไปแบบตุ้ม้
โอ คำปุ่มเลย ตามด้วยน้องใหม่ครับ อืมยังเข้ากันสุดยอด
อืม แล้ว
เฮียร้องเดี๋ยวขึ้นเงียบเฮียร้องไหม
ก็กินข้าวเนาะ
กินข้าวครับไม่เงียบ เฮียร้องครับ แต่ว่าเฮียร้อง
เดี๋ยว
โอเคครับผม
สุดยอดเลย
เดี๋ยว
สุดยอดครับผม
ก็ไปแหลกแบบนี้ไปแหลกสิ่งนี่นี่ลองลองนะครับ
นี่นะครับบรรยากาศใครมากอะตอนรับไปกินที่ดีครับจะ
กินตอนกินตอนนู้น กินตอนนี้ก่อน ดู
เป็นแซ่บๆสู้กินมากประแดกกันครับก็เลย
เนี่ย
โอ้โหสุดยอด
โอ้บางการเสียงไปเลยได้มิน
โอ้
พรจากลำสวรรค์บ้านหน้า
เออนี่แหละครับเดี๋ยวมากินอาหารอีสานเฮา
มันก็อยู่นี่แหละว่าอยู่ไหนแต่สวรรค์บ้านหน้าอยู่ไหนน่ะ
นี่ครับอาหารอีสานบ้านเฮาต้องห่วงแล้วก็ต้องขอบคุณพี่บอยครับ
หนูกับมักสิหนูมากิน
สุดยอดแห่งกูดเชฟ
กล้องกูดูอะไร
เชฟบอยครับ
กล้องกูดูอะไรเงี้ยกูไม่ให้
เนี่ยนั่งไก่ผู้สาวแท้แบบนี้
เมียหายฟัง
ย่านให้มึงนี่เหรอ
อย่าทายของนี่แล้วสั่นตายแบบนี้เนี่ย
แซ่บอ่ะ
อ่า
กินข้าวหลาย
เออ โอเคครับ
กินไปได้ครับ
กินเขาแล้วนี่กลับบ้านเลยป่ะครับในในของฝากยังไงแนะนำนะ
อืม ปลาแดกพี่บอยครับแล้วก็อ่า
อืม อ่า
ตะหลอมเอาอ่า แป้งเราโทรมาแล้วก็ปลาแดกพร้อมแล้วก็ปลาแดกของพี่เขาพร้อม
ครับ โอ้ เออนบัสของนบัส
โอ้ น้าบาทพร้อมขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆทุกคนค่ะ
ครับ โอเคครับ
บ่สามารถโดนมาสามารถ
มาอีกด้วยครับเด้อมาอีกบ่นี่
สิได้ฝากไว้ก็หนี
โอ้
มาอีกเจอกันอีก
มีโอกาสจะมาอีกครับ
ครับผม เดินทางกลับกรุงเทพเลยป่ะครับนี่
ครับ
โอ้ครับขี่ปลอดภัยนะครับเด้ออย่าไปแซงได้
ครับ ครับ
โอเคครับผม
กินข้าวเสร็จก็กลับแล้วครับ
ขับรถดีๆเด้อ
ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมมายามกันครับ
ครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวมาคลิปหน้า
โอเคครับ
ขอบคุณที่ตามครับ